สวัสดีค่ะ สี่สาวถึงอเมริกาอย่างปลอดภัยแล้ว พร้อมกับมีหลุดสปอยล์ชื่อเพลงทั้งอัลบั้มและศิลปินที่จะมาฟีเจอริงด้วย เช้าวันนี้ 26 สิงหาคม 2565 เวลาประมาณ 8 โมงครึ่งนะคะ สี่สาว BLACKPINK ก็เดินทางถึงสนามบิน JFK ที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ชาร์จพลังให้พร้อมสำหรับโชว์ที่จะมาถึงนี้นะคะ ขณะที่สี่สาวเดินทางถึงที่หมายเรียบร้อยก็มีข่าวอัลบั้มใหม่สปอยล์หลุดมาเรื่อยๆเลยค่ะ โดยข่าวแรกค่ะเป็นการสปอยล์จากแอคดุสมอยค่ะจากแพลตฟอร์ม IG ซึ่งแอคนี้เป็นวงในวงการดนตรีสปอยล์ข่าวต่างๆค่อนข้างน่าเชื่อถือค่ะ โดยเขาบอกว่า BLACKPINK นะคะจะร่วมงานกับ Drake แรปเปอร์ชื่อดังชาวแคนาดาในอัลบั้มชุดที่ 2 ที่กำลังจะออกมา ซึ่งเพลงของเขาค่ะเป็นเพลงแนว R&B Hip Hop และ Pop เขามีผลงานเพลงติดอันดับ 1 ในวีคแรกของ Bill 200 เขายังทำงานร่วมกับศิลปินฮิปฮอปคนอื่นค่ะ เช่น Kanye West Eminem และ Jay-Z ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลหลายรางวัลรวมถึงในรางวัลแกรมมี่ด้วยค่ะ ถ้าได้ Drake มาร่วม featuring เพลงในอัลบั้มนี้คือดีเลยนะคะ อยากเห็นเขาแรปร่วมกับ Lisa เจนนี่แล้วค่ะ อีกหนึ่งสปอยคือสปอยชื่อเพลงในอัลบั้ม Born Pink มีทั้งหมด 10 เพลงด้วยกันค่ะ โดยแอคแบล็กพิงค์นะคะบิงยูเนียนเอามาทวิตลงเองเลยค่ะ เป็นภาพเบลอชื่อเพลงในอัลบั้มทั้งหมด หลังจากเขาทวิตไปก็มีคนมาแกะชื่อเพลงเดาออกมาว่ามีรายชื่อดังนี้ค่ะ ไม่รู้จะใช่ชื่อเพลงทั้งหมดในอัลบั้มหรือเปล่านะคะ มารุ้นไปด้วยกันค่ะ งานนี้แอดก็เอามาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ และนี่ค่ะก็คือข่าวคราวอัปเดตเกี่ยวกับสี่สาวแบล็คพิงค์ที่แอดเอามาให้ได้ชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ